มีไหม มีผลงานหรือเปล่าดูนะครับ โอ้มีหนึ่งตัวครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านเนาะ วันนี้พบกับ Luy da ครับผม มาเก็บกู้ลอบเนาะเก็บกู้ลอบ ไปดูไอ้โง่ตรงนั้นก็ มีกิ้งก่าน้ำครับเข้ามาหนึ่งตัว <laughs> นี่มาดูลอบครับ ดักตรงทางน้ำลงครับผม ลอบเก่าๆจะมีผลงานไหมครับ ติดตามเลยครับผม เดี๋ยวเอาเรือเทียบท่าก่อนครับ เอาเรือเทียบท่าก่อน เอ้ยจ้ะ เอ้ยจ้ะ อ่ามีไหม เสียง กุบกับกุบกับมีหรือเปล่า มีไหม มีผลงานหรือเปล่าดูนะครับ โอ้มีหนึ่งตัวครับผม ไอช่อนไอช่อน ว้าว สองตัวครับปลาช่อนปลาช่อนใหญ่ครับสองตัว นี่ครับ ผลงานลอบเก่าๆ ปั๊บ สวยงามครับสวยงาม เก็บกันเลยครับ กันเลยผมตั้งกล้องแป๊บนึง ใส่ถุงครับ นี่ นี่ครับมีผลงานมีผลงาน ช่วงน้ำลงครับ อ่า อย่าพึ่งดิ้นครับอย่าพึ่งดิ้นพี่น้องอย่าพึ่งดิ้น หนึ่งตัวครับ หลายโล ครับพี่น้อง ผมก่อนที่โดด เดี๋ยวโดดหาย โอ้โห กระแทกรอบหักเลย ร้อยครับ ร้อย มีผลงานแล้ว ดักต่อครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย มาดูไอ้โง่กันต่อครับ ไอ้โง่ ดูไอ้โง่กันต่อครับ มีอะไร โอ้โหครับ <laughs> ติดกิ้งกาน้ำครับผม <laughs> อย่างนี้ก็หมดสิครับ ติดกิ้งกาน้ำอย่างนี้ก็หมดสิครับ ไม่มีเหลือครับ ถ้าติดกิ้งกาน้ำ นู่นครับ <laughs> ติดกิ้งกาน้ำครับผม นู่นครับ ติดกิ้งกาน้ำ ตัวยังใหญ่ครับผม เดี๋ยวทำการปล่อยแป๊บครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมไอ้โง่ก็ติดกิ้งก่าน้ำก็ ก็ไม่ได้กินนะครับเพราะว่ามันก็กินหมดครับผม ขอบคุณมากครับ สำหรับเพื่อนที่มาใหม่ก็ ถูกใจก็กดไลค์กดติดตามเลยครับผม ถ้าหาไม่เจอก็พิมพ์ว่า Luy da ครับผมมีคนเดียวในประเทศครับผม หาง่ายๆครับ อย่าลืมครับอย่าลืมกระแทกไลค์ครับผม ขอบคุณครับกลับไปทุกบ้านครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ เรียบร้อยครับ หรือครับหรือ กลับบ้าน <laughs> เอาไปซ่อม <laughs> รูขาดเบ้อเร่อเลย อ่า แหน มีแต่แหนครับผม มีแต่แหน ก็ได้เท่าที่เห็นนะครับผม